สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ BMWx3 นะครับ เข้ามาเลือกรับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเกรด ที พี ยู Standard ทั้งคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ เลือกฟิล์มเป็นเกรด ที พี ยู Standard มีบริการเคลือบเซรามิกให้ก่อนติดตั้งฟิล์มใสกันรอย และติดฟิล์มใสกันรอยภายในให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้งานรถรุ่นนี้อยู่ หรือมีแผนที่จะออกรถรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ต้องการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจแนะนำคือเคลือบเซรามิกรอบคันและติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดนะครับ จุดไหนบ้างสำหรับรถ BMWx3 คันนี้ที่จำเป็นต้องติด ครับและสำหรับรถ BMWx3 คันนี้นะครับ ชุดหน้าต้องติดอยู่แล้วนะครับผมคือฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้เรามีซอฟต์แวร์ตัดเป็น pattern ขึ้นมาติดตั้งให้ด้วยนะครับ ส่วนแก้มข้าง ลูกค้าจะเลือกรับบริการติดตั้งไปด้วย หรือจะไม่ติดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยเพราะว่าแก้มข้างของ BMW ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะหลบเข้าไปด้านในนะครับ ไม่ค่อยมีความเสี่ยง แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะปกป้องแบบเต็มระบบก็ติดตั้งไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะได้ครอบคลุมด้านหน้ารถเพื่อที่จะป้องกันรอยสะเก็ดหินได้แบบเต็มระบบไปเลยนะครับ จุดต่อไปครับ เบ้ามือจับประตูติดไว้ป้องกันรอยเล็บนะครับ เวลาเปิดประตูนะฮะจะได้ไม่เกิดริ้วรอยตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดเป็น piano black จับต่อข้างประตูนะครับ ตัวนี้ก็ติดไว้นะครับ ตัวนี้เป็นรอยง่ายมากนะครับ อันนี้ติดตั้งไว้ด้วยนะครับ ผม จุดต่อไปก็จะเป็นขอบประตูครับ ขอบประตูตรงนี้เราติดป้องกันพวกรอยส้นรองเท้าเวลาเราก้าวขึ้นก้าวลงนะครับส้นรองเท้าจะชอบกระแทกแล้วก็เสียดสีบริเวณนี้ มันจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับนะครับ ติดฟิล์มใสกันรอย safe เอาไว้นะครับ จุดนี้นะฮะเราติดให้ทั้งสี่ด้านเลย และที่สำคัญจุดนี้ครับ คือขอบด้านท้าย ขอบด้านท้ายตรงนี้นะฮะเราติด safe ป้องกันเวลาเรายกของขึ้นลงนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกับรถส่วนใหญ่ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ว่าขอบท้ายตรงนี้จะเป็นจุดที่สำคัญมากๆ อันนี้จำเป็นต้องติดมากๆนะครับ จุดที่เราใส่ของเราจำเป็นต้องยกของเข้าออก มันจะเกิดการกระแทกบริเวณนี้ ถ้ามีฟิล์มป้องกันไว้ มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงตรงบริเวณนี้ไม่ให้เกิดริ้วรอยนะครับ ครับสำหรับลูกค้านะครับที่ไม่ต้องการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ ต้องการที่เคลือบเซรามิกรอบคันและติดตั้งฟิล์มเฉพาะจุด จุดต่างๆที่ผมแนะนำไปนะครับ จุดไหนที่สำคัญบ้างนะครับ ก็ตามที่ผมแนะนำไปเลยนะครับ และสำหรับคันนี้ที่เลือกรับบริการติดตั้งฟิล์มใสเกรด ที พี ยู ทั้งคัน วันนี้ผมมีแพ็กเกจแนะนำนะครับ เป็นฟิล์มใสกันรอยเกรด ที พี ยู ทั้งคัน ลูกค้าสามารถเลือก wrap เฉพาะจุดได้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สายสปอร์ตต้องการที่จะเปลี่ยนจุดต่างๆ เป็นคาร์บอนก็สามารถทำได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่จะเปลี่ยนจุดต่างๆ ให้กลายเป็นจุดเฉดสีต่างๆนะครับ และตัดสีเพิ่มความ luxury ให้กับรถ หรือเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ ทางร้านเราก็มีบริการให้นะครับ เพียงลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะครับ ว่าจุดไหนต้องการเปลี่ยนอะไรแบบไหนบ้างนะครับ ต้องการที่จะเปลี่ยนกระจกมองข้างเป็นลายคาร์บอนนะครับ หรือต้องการที่จะติดฟิล์มไฟหน้าจากปกติเป็นฟิล์มใสเราติดฟิล์มใสให้นะครับ ลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นไฟ smoke ไฟรมดำก็ได้นะครับผมลูกค้าต้องการแบบสายสปอร์ตแบบไหนต้องการลักษณะไหนปรึกษาเราได้นะครับ อยากได้แบบไหนอยากได้แนวไหนปรึกษาเราได้นะครับ นอกจากงาน wrap ฟิล์มใสกันรอยทั้งคัน ทางร้านยังมีบริการ wrap เปลี่ยนสีกันรอยรถยนต์นะครับ แล้วก็มีบริการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับ แบบเต็มระบบนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหางานบริการเคลือบปกป้องสีรถยนต์ หรืองาน wrap ทั้งคันโทรมาปรึกษาได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ